สนับสนุนโดย เอ็ม จี Liverpool Thailand โปร hot ที่สุดณตอนนี้ MG ZS ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ๆสำหรับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลของแถมจัดเต็มอนุมัติเร็วได้รถชัวร์ถ้าท่านใดสนใจที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลพิเศษณตอนนี้เลย แอดไลน์เลยลิงก์ข้างล่างนี้นะครับถ้าหากบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ลดพิเศษอีกนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปชี้ ห้า จุดแข็งของนูเญซเหตุลิเวอร์พูลคว้าตัวมีเตือนก่อนลุยพรีเมียร์ลีกกุนซือลิเวอร์พูลครับเปิดเผย ห้า จุดแข็งของดาร์วินนูเญซที่ทำให้สโมสรยอมทุ่มเงินซื้อพร้อมฝากคำเตือนก่อนลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังจากที่รองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดตัวดาร์วินนูเญซอย่างเป็นทางการหลังจากย้ายมาจากเบนฟิก้าทีมดังในลีกสูงสุดของโปรตุเกสด้วยสัญญา หก ปีค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยเบื้องต้นนะครับ โดยหงส์แดงครับต้องจ่ายค่าตัวก้อนแรก หกสิบสี่ ล้านปอนด์ราว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทและจะจ่ายเพิ่มเป็น แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทตามผลงานในอนาคต โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับพูดถึง ห้า จุดเด่นของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยในวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นเหตุผลที่ลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินค่าตัวสถิติใหม่ของสโมสร แทนที่เวอร์กิล ฟานไดค์ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ด้วยมูลค่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาทว่าเขากำหนดจังหวะเกมได้เขาจะนำพลังงานเข้าสู่ทีมโจมตีคู่แข่งได้หลากหลายพื้นที่ ทั้งตรงกลางและด้านข้างมีความดุดันแข็งแกร่งและมีพลังจากการเคลื่อนที่อีกทั้งยังเล่นโดยปราศจากความกลัวและจะคอยกระตุ้นแฟนๆของเราแน่อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยังฝากคำเตือนไปถึงดาร์วินนูเญซก่อนเริ่มต้นความท้าทายใหม่ๆในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนต่างตระหนักดีว่าสิ่งที่เราต้องทำกับดาร์วินนูเญซยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการและตัวเขาเองยังตระหนักถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันผมชอบที่เขามุ่งมั่นและถ่อมตนมากเพียงใดเรามีตัวเลือกในแนวรุกที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วและเขาก็มาเป็นส่วนสำคัญในตอนนี้ดังนั้นจึงไม่มีแรงกดดันใดๆกับเขาเลยเขาเซ็นสัญญาระยะยาวกับเราและเราตั้งใจที่จะดึงพรสวรรค์ของเขาและรอดูพัฒนาการสำหรับดาร์วินนูเญซถือว่าเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในตลาดรอบนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วระเบิดฟอร์มเทพถล่มไปถึง สามสิบสี่ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ให้กับเบนฟิก้าจากทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการส่วนผลงานตลอด สอง ปีที่ผ่านมาทำไป สี่สิบแปด ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่น แปดสิบห้า เกมก่อนที่ลิเวอร์พูลนะครับจะเห็นฟอร์มซึ่งจากการเจอกับเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมในฤดูกาลที่แล้วจึงยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยซื้อนูเญซมาครอบครองได้สำเร็จ กูตีชี้จุดปัญหาของนูเยสแต่รับประกันนี่คือของจริง ของดีมีคุณภาพกูตีนะครับระบุว่าดาวินนูเยสอดีตลูกทีมของตนเป็นนักเตะที่โดดเด่นในหลายๆด้านโดยบอกว่าถึงแม้นูเยสจะยังมีจุดที่อ่อนในบางด้านอยู่แต่เขาก็ถือเป็นนักเตะที่มีอนาคตสดใสสุดๆโมเซ่มาเรียกูเตเรสนะครับหรือว่ากูตีอดีตมิดฟิลด์คนดังของเรอัลมาดริดกล่าวว่าดาวินนูเยสกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่มีความสามารถยอดเยี่ยมในหลายๆด้าน ลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศดึงตัวดาวินนูเยสมาจากเบนฟิก้าได้อย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีเริ่มค้าแข้งในทวีปยุโรปกับอัลมาเรียในศึกเซกุนดาดิวิชั่นหรือลีกระดับสองของลาลิกาสเปน เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนตอนนั้นกูตีเป็นเทรนเนอร์ของที่นั่นและดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยก็ทำได้ถึง สิบหก ประตูจากการลงเล่นในลีก สามสิบ นัดก่อนที่เบนฟิก้าจะดึงตัวเขาไปร่วมทัพในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ กูตีซึ่งตอนนี้ไม่ได้คุมทีมไหนเลยอยู่นั้นนะครับเปิดเผยว่าตอนที่ผมได้ร่วมงานกับเขาน่ะเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่ช่วงหลายปีมานี้เขาเติบโตได้ดีเลยทีเดียวเขาเป็นจอมทำประตูขนาดแท้เขาเล่นได้ดีมากๆตอนที่อยู่ในกรอบเขตโทษเขาทั้งเร็วสุดๆทรงพลังมากๆและเล่นได้ดีตอนที่อยู่หน้าปากประตูเขายังมีปัญหานิดหน่อยเวลาที่ต้องประสานงานกับคนอื่นในตอนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษผมคิดว่าเขามีอนาคตที่ดีเลยทีเดียวที่จริงสมัยก่อนผมแปลกใจด้วยซ้ำที่ไม่ได้มีทีมไหนในสเปนที่ให้ความสนใจในตัวเขาหลังจากที่เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอัลสมาเรีย ก่อนสุดท้ายแล้วเขาจะไปอยู่กับเบนฟิก้าผมคิดว่าการได้ไปเล่นในลีกโปรตุเกสมันเป็นเรื่องที่ดีต่อเขามันทำให้เขาได้สั่งสมประสบการณ์เพิ่มขึ้นนิดหน่อยก่อนที่ตอนนี้เขาจะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล เหมือนเห็นตัวเอง หงเล็งคว้าตัวนิวฮูเมลร่วมทัพหลังปิดดีลนูเยสได้สำเร็จ มีรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลเตรียมเซ็นสัญญานักเตะที่ได้รับการจับตามองในฐานะมัสฮูเมลคนต่อไปเข้ามาร่วมทัพในช่วงสมัยนี้หลังจากที่ปิดดีลของดาวินนูเยสได้สำเร็จนะครับ ลิเวอร์พูลตัวเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะของเซงเอเตียนอย่างซาอิดูโช โดยมีรายงานมาว่าคนที่แนะนำนักเตะรายนี้กับหงแดงก็คือนาบีเกตากองกลางดีตีทีมชาติกินีของทีมนั่นเอง โดยเขาได้ลงเล่นร่วมกับดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ในนามทีมชาติกินีและได้แนะนำให้ยอดทีมแห่งถิ่นเมอร์ซีไซส์จับตาดูแข้งวัยทีนอย่างใกล้ชิดและยังเชื่อว่าทัพหงแดงเองนะครับก็ได้เฝ้าดูการเล่นของเขาด้วยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยดาวเตะเจ้าของส่วนสูง หกฟุตหนึ่ง นิ้วมีสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า กับยอดทีมแห่งศึกลีกเดิงโดยอาจจะยอมขายดาวเด่นของทีมรายนี้ออกไปถ้าหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ โดยผู้เล่นรายนี้ปัจจุบันมีมูลค่าราวๆ สามจุดหก ล้านปอนด์ตามการประเมินของทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเขาได้ลงเล่นชุดใหญ่เพียงแค่ สาม นัด นับตั้งแต่ประเดิมสนามในเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบ และการที่เจ้าตัวไม่ได้ลงสนามบ่อยกว่านี้ นั่นส่วนใหญ่เกิดจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้โอกาสในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วมีน้อย โดยก่อนหน้านั้นเซนเตอร์แบ็กชาวกินีออกสตาร์ทฤดูกาลนี้อย่างแข็งแกร่งให้กับทีมแห่งศึกฝรั่งเศส โดยเฉลี่ยแล้วก็มีการตัดบอลสำเร็จอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครั้ง เสียบสกัดสำเร็จ สองจุดสอง ครั้ง และเคลียร์บอลสำเร็จ สองจุดห้า ครั้งต่อเกม จากการลงเล่นในลีก สิบสาม ครั้ง ในขณะที่ยังชนะดวลทั้งหมด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และทำไป สอง ประตู ความสามารถในเกมรับรอบด้านของเขาทำให้เจ้าตัวถูกนำไปเปรียบเทียบกับมัตส์ ฮุมเมิล แข้งจอมเก๋าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เป็นกองหลังทีมชาติเยอรมัน และนั่นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปให้ความสนใจ โดยกุนซือชาวเยอรมันนะครับเคยเป็นโค้ชให้กับฮูสเมลในช่วงที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลกับยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยทั้งสองคนช่วยทัพเสือเหลืองเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ลีกติดต่อกันได้ปี สองพันสิบเอ็ด และปี สองพันสิบสอง โดยที่ฮูเมลเป็นรากฐานที่สำคัญของทีมชุดนั้น ซึ่งเขาเข้าไปถึงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบสาม โดยมีรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปกระตือรือร้นที่จะนำแข้งเจ้าของแชมป์โลกรายนี้มาที่แอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบหก ก่อนที่กองหลังรายนี้จะเลือกย้ายไปสู่ไบเยิร์นมิวนิกแทน งานนี้ทำให้หลายคนนะครับเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะได้ตัวแทนของมัตส์ ฮูเมล และกับนักเตะอย่างซาอิดูโช ซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทั้งกุนซือจากเมืองเบียร์และสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเอง เพราะการได้นักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าตื่นตาตื่นใจที่มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าก็ย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้ว และแม้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักดาวเตะที่มีค่าเหนื่อย สามพันหกร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์รายนี้ แต่เจ้าตัวสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นมัตส์ ฮูเมลคนใหม่คนต่อไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยคาดการณ์ว่าหงส์แดงจะเดินหน้าไล่ล่าตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งนี้ หลังปิดดีลดาร์วิน นูนเญซนั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ